รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ชายแดนใต้โดยทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและวันนี้ค่ะพบกับดิฉันนะคะฟางณฐาพรธนโชติธนันสกุลที่จะนำคุณผู้ชมมาเปิดประสบการณ์สัมผัสวิถีชีวิตชายแดนใต้ปลายด้ามขวานผ่านในช่วงตอนต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นร้อยรวมใจสู่ชายแดนใต้ของดีบ้านฉันรวมไปถึงต้นกล้าพันธุ์ใหม่กันด้วยและแน่นอนว่าวันนี้นะคะร้อยรวมใจสู่ชายแดนใต้ค่ะจะนำคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของพี่ๆทหารที่อยู่เคียงข้างประชาชนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันในช่วงร้อยรวมใจสู่ชายแดนใต้ค่ะ
ร้อยรวมใจ สู่ชายแดนใต้
ไอ้นี่ข้าวสารเหมือนเดิมครับ
ดีใจที่พี่เขาถึงไม่ใช่อยู่ในครอบครัวแต่การช่วยเหลือของพี่เขาเหมือนอยู่ในครอบครัวค่ะ
อีกหนึ่งภารกิจของทหารเมื่อเว้นว่างจากภารกิจงานด้านความมั่นคง นั่นก็คือการดูแลพี่น้องประชาชนเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน และในวันนี้ทีมงานของเราได้ลงพื้นที่เกาะติดภารกิจกับพี่ๆทหารหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข พวกเขาเหล่านี้จะสร้างรอยยิ้มมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรายละเอียดพร้อมกันค่ะ
หากพูดถึงทหารใครหลายคนก็ทราบกันดีว่าเหล่าทหารมีหน้าที่หลักในการพิทักษ์รักษาปกป้องประชารักษาเอกราชและความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรเช่นเดียวกับพี่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขโดยชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์ที่ สามสามสอง อำเภอบันนังสตาและชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขจัดกำลังพลจิตอาสาขับเคลื่อนการดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและประชาชนกลุ่มเปราะบางพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อเนื่องตามนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเพราะประชาชนคือครอบครัว เพราะในทุกความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งที่ต้องเร่งเข้าให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
สำหรับหน้าที่ของทหารคือเกี่ยวกับความรักษาความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ทางด้านจิตใจด้วยนะครับ เราก็มีการลงพื้นที่นะครับก็ไปมอบกำลังใจนะครับมอบของนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนก็ให้ผลตอบรับที่ดีนะครับทุกครั้งที่พี่น้องประชาชนเห็นเรานะครับเขาก็อุ่นใจทุกครั้งนะครับแล้วก็มีความยินดีต้อนรับมีรอยยิ้ม มีความเป็นมิตรให้เราเสมอๆนะครับก็เป็นการทำงานที่ต้องบอกว่าการเสียสละ คุ้มค่าครับได้มิตรภาพได้รอยยิ้มแค่เห็นพี่ๆน้องๆประชาชนมีความสุขผมก็ภูมิใจในตัวเองนะครับ
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เรา มีทหารเป็นที่พึ่งของประชาชน แล้วก็ทหารเข้ามาดูแลพวกชุมชนชาวไทยพุทธ กลุ่มนี้นะคะเหลืออยู่ ประมาณ ยี่สิบห้า ครัวเรือน ถ้าเราไม่มีทหารลูกป่านนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเหลือชีวิตอยู่รอดไหม ที่ตำบลบันนังสตา ซอยอุดมสุข แล้วก็ซอยบูรณรักษ์ ก็เราโดนผลกระทบหนักเลยค่ะ ปี สี่เจ็ด ปลายปี สี่เจ็ด จนถึง ห้าห้า โดนผลกระทบหนักเลยค่ะ แต่เราได้ทหารเป็นที่พึ่งมาดูแลเรา ทหารนั้นเขามาดูแลชาวบ้าน ดูแลทุกสุข ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลทรัพย์สิน แล้วก็ชีวิตของชาวบ้าน ก็ความผูกพันเหมือนลูกเหมือนหลานมาอยู่ เวลาเจ็บป่วยก็ไปเรียกเขา พอเวลา อะไรเสีย เครื่องอะไรเสีย เครื่องไฟฟ้าเสีย เขาก็มาช่วย พ่อแม่ป่วย เขาก็พาไปโรงพยาบาล
แม้ว่าพื้นที่ธุรกันดารแค่ไหนจะใกล้หรือไกล เหล่าทหารพร้อมใส่ใจปันยิ้ม มอบความสุข ผ่านเครื่องอุปโภคบริโภค ส่งตรงแบบ Delivery เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน รวมทั้งการตรวจรักษาสุขภาพเบื้องต้น และมอบยาสามัญประจำบ้าน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สร้างความอบอุ่นใจ มอบความห่วงใยดุจญาติมิตรในครอบครัว เพราะทหารพร้อมเคียงข้างและดูแลประชาชนในทุกโอกาส
ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้จะเบากว่าเดิม
จ้า
พี่พี่ทหารก็จะช่วยเหลือในเรื่องของให้บริจาคอาหารแห้งอะไรประมาณนี้ค่ะจะให้แบบข้าวสารอาหารแห้ง ดีมากค่ะแบบจะช่วยเหลือแม่จะถามว่าเออแม่อาการเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็จะให้ยาค่ะเป็นกระดูกทับเส้นประสาทค่ะแล้วก็เส้นเคลื่อนนะคะอ่าก็เลยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ พี่เขาก็จะแนะนำให้เราแบบขายสินค้าออนไลน์ค่ะจะแนะนำว่าให้มีรายได้เพิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะก็รู้สึกดีอบอุ่นนะคะแบบดีใจที่พี่เขาถึงไม่ใช่อยู่ในครอบครัวแต่ การช่วยเหลือของพี่เขาเหมือนอยู่ในครอบครัวค่ะ
ใช้ใจในการทำงานความจริงใจอ่ะมันมันมองออกด้วยทางกายภาพด้วยความรู้สึกเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราลงไปในพื้นที่ไปหาพี่น้องประชาชนไปทำงานร่วมกันเนี่ย เขาจะสัมผัสถึงความจริงใจของเราครับ แล้วเขาก็จะแล้วก็รอยยิ้มต่างๆอย่างเงี้ยครับนั่นคือนั่นคือการตอบโจทย์แล้วก็เป็นการ เป็นเป็นสิ่งตอบแทนที่มีค่าที่สุดนะครับ
ก็ให้ทหารทุกคนที่มาปฏิบัติภารกิจที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอให้อดทน แล้วขอให้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เราอยู่แนวหลังจะคอยเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็ ขอให้ทุกทุกทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่ ก็ แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงค่ะแล้วก็ ให้อยู่อย่างฉันพี่ฉันน้องค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนนะคะที่มาช่วยทุกอย่างเลยนะคะแบบ ดีใจมากๆค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไปครับก็ ขอแค่ในพื้นที่ของผมนะครับพัฒนาแค่ความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับมีได้รอยยิ้มแล้วก็ สามารถทำให้ อย่างอย่างผมทำงานกับเยาวชนเยอะใช่ไหมครับ ทำให้เยาวชนคนนั้นได้มีหนทางในการศึกษาหรือว่าในการทำงานมี เป็นหลักของครอบครัวอย่างเงี้ยครับ แค่คนเดียวผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วครับผม
ด้วยความสามารถที่หลากหลายของเหล่าทหารที่นอกเหนือจากการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนแล้วชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์ที่ สามสามสอง ชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขยังได้ใช้เวลาที่เว้นว่างจากภารกิจทำหน้าที่เป็นสื่อกลางสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจที่กระจายข้อมูลข่าวสารต่างๆสู่ประชาชนผ่านการจัดรายการวิทยุพร้อมทั้งแต่งบทเพลงร้อยเรียงเรื่องราวสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งดีงามในพื้นที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มแก่พี่น้องประชาชนและนี่คืออีกหนึ่งภารกิจของทหารเพราะพวกเขาทำสิ่งนี้ด้วยหัวใจ
ผมอยากสื่อให้กับประชาชนให้รับรู้ว่าเฮ้ยมันยังยังมีเบอร์ที่ให้ความเป็นธรรมกับเราได้ให้ความช่วยเหลือกับเราได้
พร้อมเป็นที่พึ่งให้ประชาชน สายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า หนึ่งสามสี่หนึ่ง และสายตรงแม่ทัพภาคที่สี่ โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และในช่วงของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์จะนำคุณผู้ชมนะคะไปติดตามไก่ไข่อารมณ์ดีจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันในช่วงของดีบ้านฉันค่ะ
ของดีบ้านฉันมาแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ชัยนะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปในพื้นที่ของตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะจะพาไปเลี้ยงไก่ค่ะไม่ใช่ไก่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ทางหน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาส่งเสริมมอบโครงการดีๆนะคะเป็นการเสริมรายได้ด้วยการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะซึ่งเขาเหล่านี้นะในพื้นที่ของตำบลป่าไร่เนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากๆทำให้ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดีโดยการเลี้ยงไก่ค่ะ ที่นี่ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีเป็นตำบลที่มีการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับตำบลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านคณะกรรมการสภาสันติสุขตำบลซึ่งได้ทำการสำรวจข้อมูลประชาชนได้สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการโดยมีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.เข้ามาหนุนเสริมการพัฒนาที่สอดคล้องตามบริบทของพื้นที่และตรงความต้องการของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับนางสาวปาวณีเขียวจันทร์หนึ่งในประชาชนที่เข้าร่วมโครงการและดำเนินการเลี้ยงไก่พันไข่เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือนลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพตลอดจนเพิ่มรายได้บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปัจจุบันกลายเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จจากการเลี้ยงไก่ไข่
ณตอนนั้นปิ๊กได้การสนับสนุน แม่พันธุ์ไก่มาห้าตัวเพราะว่าทางหมู่บ้านมีการแบ่งแบ่ง ให้หมู่บ้านละห้าตัวห้าตัวเพื่อเลี้ยงกินในครัวเรือนนะคะนั่นนั่นก็คือเป็นร่วมจุดเริ่มต้นแล้วพอได้ห้าตัวแล้วเนี่ยค่ะ การทานไข่ทุกวันทุกวันมันก็เบื่อแล้วทีนี้เกิดเป็น ไอเดียว่าถ้าเรามาเลี้ยงเพื่อจะทำให้เกิดรายได้เป็นรายได้เสริมจากจากงานประจำมันจะโอเคไหมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าลองเลี้ยงจากห้าตัวก็ เพิ่มขึ้นขึ้นมาเป็นสามสิบตัวพอสามสิบตัวเนี้ยค่ะก็เป็นเท่ากับหนึ่งแผงก็คือมันก็เกิดรายได้แล้วแต่การที่ว่าจะทำให้เกิดเป็นรายได้เสริมเนี่ยค่ะจำนวนไก่มันต้องเพิ่มมากขึ้นค่ะมีการเอ่อก็เริ่มที่จะเก็บเล็กผสมน้อยก็คือเก็บเงินเพื่อจะซื้อแม่ไก่เพิ่มเอ่อจากวันนั้นถึงวันนี้ก็มีจำนวนไก่เนี่ยค่ะทั้งหมดเจ็ดร้อยตัวเป็นของตัวเองค่ะทางมูลนิธิปิดทองหลังพระเขาเข้ามาในพื้นที่เนี่ยค่ะก็เลยมาให้ความรู้ในเรื่องของ การเลี้ยงไก่ไข่แบบลดต้นทุนเนี่ยค่ะก็เป็นเป็นที่มาอีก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 หนึ่งจุดอีกที่ว่า เลี้ยงไก่ไข่แบบลดต้นทุนแล้วก็เป็นไข่ไก่อารมณ์ดีเนี่ยค่ะก็คือเราใช้ วัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ซึ่งพอเราเลี้ยงแบบนี้ค่ะยิ่งทำให้ต้นทุนในการเลี้ยงเนี่ยค่ะมัน ลดลง
ซึ่งทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และนักวิชาการยังได้เข้ามาส่งเสริมให้ความรู้ให้มีการจัดระบบการเลี้ยงไปจนถึงช่องทางการจำหน่ายเลยค่ะสอนตั้งแต่การอบรมการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีรวมถึงการให้อาหารเพื่อลดต้นทุนการจัดเก็บไข่แต่ละวันรวมไปถึงการคัดเลือกเกรดของไข่ด้วยและยังมีการสอนในเรื่องของการจดบันทึกรายการต่างๆให้ทุกอย่างเป็นระบบ
โดยพื้นเพเนี่ยค่ะตำบลป่าไร่เนี่ยอาชีพหลักๆก็คือกรีดยางค่ะซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าราคายางก็ไม่ได้จะสูงอะไรมากมายแล้วทีนี้พอมามีรายได้เสริมก็คือเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะมันก็ทำให้เขาบรรเทาความเดือดร้อนที่เขามีอยู่ในพื้นที่น่ะให้ให้ยกระดับให้เขาดีขึ้นในในอีกระดับหนึ่งเนี่ยค่ะ
นี่คือความสำเร็จอีกขั้นในการต่อยอดโครงการของชาวตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีที่เขาได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในตำบลทำให้เห็นถึงการกระจายโอกาสแก่ประชาชนในระดับรากหญ้าให้เขาได้มีช่องทางในการสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมนอกเหนือจากอาชีพหลักใครที่สนใจอยากจะไปดูไก่ไข่อารมณ์ดีต้องไปที่ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีไปที่วิสาหกิจเกษตรผสมผสานบ้านละโพหรือจะเข้าไปดูผ่านเพจ Facebook บ้านละโพพื้นที่ต้นแบบสืบสานแนวพระราชดำริก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต ของทุกเชื้อชาติทุกศาสนา คืออัตลักษณ์อันงดงามที่ควรค่าต่อการสืบสาน ให้คงอยู่คู่พื้นที่ชายแดนใต้ บนความหลากหลายภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า พร้อมส่งเสริมสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของทุกเชื้อชาติศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน
และในช่วงสุดท้ายของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมกับช่วงต้นกล้าพันธุ์ใหม่วันนี้น้องๆเยาวชนชายแดนใต้ปลายด้ามขวานของเราเขาจะร่วมกันพัฒนาชุมชนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมต้นกล้าพันธุ์ใหม่ที่น้องๆจิตอาสาเหล่านี้ค่ะมาร่วมพัฒนาชุมชนกันเลยค่ะ
ต่างคนต่างที่มา ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร ประโยคนี้ยังใช้ได้จริงๆค่ะ และรายการต้นกล้าพันธุ์ใหม่ในวันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งมุมเล็กๆในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นี่มีมดงานตัวเล็กๆ คอยขับเคลื่อนสิ่งดีๆเพื่อบ้านเกิดของตนเอง โดยมีกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครยะลา ร่วมกับเยาวชนจิตอาสาในพื้นที่ มาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ วัด มัสยิด ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน
สภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลนครยะลานะครับ จะทำงานเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะครับ จะจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนตลอดครับ ทุกปีของสภาเด็กและเยาวชนในช่วงปิดภาคเรียนการศึกษาครับ ทางสภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลนครยะลาก็จะจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ แล้วแต่ปีว่าจะจัดรูปแบบใดเหมือนปีนี้ก็จัดรูปแบบจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชุมชนให้วัดให้มัสยิดอะครับ ชุมชนตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ว่าได้อะไรในตอนนี้ อาจจะแค่ได้แค่ความสะอาด เห็นเด็กเห็นลูกหลาน มาช่วยกันบำรุงมาทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์ ชุมชนของตัวเองครับ แล้วก็ในต่อยอดของอนาคตก็จะติดตัวน้องๆ สามารถได้ช่วยเหลือบ้านเมืองของตัวเองได้ครับ
เอ่อหนูรู้จักทางเพจของสภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลนครยะลาค่ะ ทีนี้หนูเห็นโครงการนี้หนูสนใจหนูก็เลยเข้าไปสมัครค่ะเอ่อโดยส่วนตัวของหนูค่ะ หนูชอบที่จะทำงานร่วมกันกับคนอื่นค่ะ หนูชอบคอนเน็กกับเพื่อนใหม่ๆค่ะ ทีนี้หนูก็เลยไปสอบถามรุ่นพี่ค่ะว่าพี่เขาชอบโครงการไหนบ้างค่ะ พี่เขาจึงแนะนำโครงการนี้มาค่ะ พอหนูได้เข้าร่วมหนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจมากค่ะ เพราะว่าหนูได้รู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายในพหุวัฒนธรรมค่ะ ที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา การแต่งกาย หรือว่าวัฒนธรรมประเพณีค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่อื่นไหมคะ
เคยค่ะ
ในพื้นที่ไหนบ้างคะ
เอ่อหนูไปที่ปอเนาะค่ะ ตรงสเต็งนอกค่ะเอ่อหนูลอกท่อที่มัสยิดค่ะ แล้วก็หนูเอ่อทาสี แล้วก็แบกปูนค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการไปช่วยเหลือเอ่อคนในละแวกนั้นหรือคนในชุมชนนั้นค่ะทำให้พวกเขารู้สึกว่าเอ่อยังมีคนอื่นที่ยังคอยช่วยเหลือหรือว่าดูแลเขาอยู่ค่ะ
อันนี้คือในการที่เราน้องๆได้ทำมันจะไม่สูญเปล่า เพราะว่ามันจะติดตัวน้องๆไปตลอดครับ พอในอนาคตน้องๆไปทำงานหรือว่า ไปทำงานกลุ่มไปทำงานทำอาชีพต่อยอดไปทำกับคนอื่น เราก็จะมีส่วนที่เราได้ทำนี้ตอนที่เรายังเป็นเยาวชน สามารถต่อยอดไปได้ครับ
หวังว่ากิจกรรมดีๆในครั้งนี้จะเป็นตัวจุดประกายให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้และในพื้นที่อื่นๆอยากจะลุกขึ้นมาช่วยเหลือชุมชนสังคมเล็กๆของตนเองให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นและกลายเป็นพลังเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ
หนึ่งสามสี่หนึ่ง สายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ทุกเรื่องที่เป็นภัยต่อพื้นที่ อย่าเพิกเฉย อย่าปล่อยให้คนไม่ดีมารังแก มาทำลายความสงบสุข พบเห็นสิ่งผิดปกติ หรือบุคคลต้องสงสัย โทรสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกเรื่องจะถูกปิดเป็นความลับ และจะได้รับการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน
และทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ฟังพร้อมกับทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์ค่ะได้ลงพื้นที่ไปเปิดประสบการณ์และเก็บภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมให้รับชมกันผ่านรายการที่นี่ชายแดนใต้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการที่นี่ชายแดนใต้กันได้ใหม่ทางททบห้าในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะเวลาเดิม สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะเป็นต้นไปรวมไปถึงแพลตฟอร์มต่างๆตามที่ปรากฏบนหน้าจอเข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ